สวัสดีครับ อันนี้ก็คือทีวีจอนูนนะ สิบสี่ นิ้วนะครับ ทางร้านที่จังหวัดแพร่เขาส่งมาเปลี่ยนให้นะครับ เนื่องจากตัวแรกชำรุดนะครับ ตัวนี้ผมก็จะมาลอง test นะครับ เพราะว่าผมก็ไม่เคยมี CRT เหมือนกันนะ จอแก้วนะ คือผมอาจจะเป็นเด็กรุ่นใหม่เนาะ แต่ผมจะเปิดเลยแล้วกัน อ่า ติดนะครับ นี่ก็คือ Famicom นะ เครื่องผมก็คือ Famicom นะ ตัวนี้เป็นรุ่นตัวปุ่ม ปุ่มเหลี่ยมนะครับ แปลง เอ วี แล้วนะ ใส่ เอ วี มาแล้วนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดทีเดียวเลยปึ๊บ โอเค ติดแล้วปึ๊บ ใส่ตลับมาริโออ่ะ อันนี้เป็นล็อตสีฟ้านะครับ ปึ๊บ โอเค ไม่ช่องกระโอเค ประมาณ ลองเปิดดู โอเค อือหือ อ้าว กดผิด กดเพิ่มเสียง โอเค ประมาณนี้ครับ ก็เสียง ทำไมเสียง เขาให้ตัวนี้เปล่า ก็จะประมาณนี้สำหรับจอ CRT นะ มันจะดีตรงไหนรู้ไหม CRT เนี่ย มันจะดีตรงที่คือเราถ้าเรามีจอยปืนน่ะที่ใส่บริเวณช่องเนี้ย มันจะยิงปืนได้นะครับ คือจอ CRT เนี่ย CRT ปกติผมใช้แต่จอ ไอ พี เอส หรืออะไรต่างๆนะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะมาลองเล่นดูนะ มากับปุ่ม รู้สึกภาพสวยนะ อ่า ประมาณนี้ รู้สึกภาพมันสวยนะ หรือว่าผมไม่เคยเล่นไม่รู้นะ สมัยก่อนรุ่นพ่อรุ่นแม่ผมก็เคยมีนะจอย CRT อย่างนี้นะ ตอนนี้ก็มาลองเล่นดูก็ มันแปลกตาดีอะ จอมันจอกระจกนะ ก็จะประมาณนี้ครับ ครับ สวัสดีครับ